สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันดีนะคะ วันแห่งโชคลาภค่ะ วันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ ผ้าหกตะกอโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ผ้าแบบนี้ค่ะ เชิงสไลด์นะคะ ผ้าเชิงสไลด์แบบนี้ ลมตีนิดหนึ่งนะคะ ผ้าผืนนี้อาบน้ำยาแล้วค่ะ เชิงสไลด์แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทนะคะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาท ราคานี้ ส่งฟรีค่ะ อาบน้ำยาแล้วก็ส่งฟรีนะคะ ตอนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าตะโกโทยกดอกมีหน้านางชายครุยค่ะ แบบนี้นะคะ สีหวานๆแบบนี้ค่ะ เป็นสีเทานะคะ สวยๆ เทาชมพู ผ้าเครือหวานแบบนี้นะคะ วันนี้ราคาพิเศษนะคะ ผ้าราคาพิเศษผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เครือหวานพิเศษนะคะ วันนี้ราคาพิเศษค่ะ ช่วงนี้ราคาอยากขายนะคะ ราคาอยากขาย สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ นกยูงค่ะ ผ้าตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายครุยเครือหวานแบบนี้ค่ะ นกยูงแบบนี้นะคะ สนใจผ้าไหมทักมาค่ะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ นกยูง สามพันห้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ รับไปดูแลด้วยนะคะ นกยูงค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สิงสวยๆนะคะ ผ้าตะโกโทยกดอกนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ สิงแบบนี้นะคะ เครือเป็นสีน้ำเงินค่ะ เนื้อผ้าสวยมากนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สิงสวยมากนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ กวางนะคะ ผ้าตะโกทอยกดอกเม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะ ผ้าทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะ กวางนะคะ กวางแบบนี้ เป็นผ้าพิเศษอีกผืนหนึ่งนะคะ เพราะว่าผ้าตะโกโทยกดอกธรรมดาก็สวย พอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกยิ่งสวยนะคะ แบบนี้ค่ะ เล่นแบบนี้นะคะ เนื้อผ้าสวยนะคะ วันนี้ราคาพิเศษนะคะ ท่านใดสนใจผืนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยารอแล้วค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ อาบน้ำยารอสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าตะโกโทยกโดกนะคะ มีหน้านางชายครุย ทอสอดใบขั้วผางกระรอกนะคะ แบบนี้ค่ะ ผ้าทอสอดใบขั้วผางกระรอกเป็นผ้าแบบพิเศษนะคะ ทอขั้นระหว่าง ลำไหมแต่ละเส้นนะคะ แต่ละ แต่ละลำนะคะ แบบนี้ต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างมากนะคะ และความจำนะคะ เพราะว่า ถ้าจำผิดนะคะ ทอมาจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะ ไม่สวยค่ะ เลาะยากด้วยค่ะ ช่วงนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาค่ะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ผืนนี้ก็สวยลายเต็มผืนแบบนี้ก็สวย กวางก็สวย สวยทุกผืนนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจผ้าไหมสวยๆทักมานะคะ วันนี้นำเสนอเบาๆหกผืนนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ